สวัสดีครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำครับ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้อยู่ น่าสิเป็นศาลหลักเวียงครับ หน้าที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ครับ จัดงานประจำปี ของดีเมืองภูสิงห์ งานจากวันที่ 8 ฮอดวันที่ 12 ครับ เปิดไฟคือสิงามแท้หม่องนี้
มีคนไปตั้งนั่งร้านให้แล้ว เพราะว่าด้านหลังเขาไปตั้งนั่งร้านไว้ให้แล้ว
บรรยากาศทางย่างเข้างานครับ
ประมาณนั้นแหละ เงินเดือนออกมาเลย
ไม่เกี่ยวผม
นี่ครับ สัมผัสธรรมชาติชมของดี ตามหาพญากูปีที่ภูสิงห์ครับ รูปหลวงปู่สวง นั่งเชิญเทินยิ้มเปื่อยๆ อยู่ครับ บ่ไกลจากวัดไพรพัฒนาเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่มีรถไป อยากไปไหว้หลวงปู่สวงไหม วัดไพรพัฒนา ผู้ข้าเคยไปเทื่อหนึ่งแล้ว หลายปีแล้วครับ ภูสิงห์เฟสติวัลครับ ไปวัดไพรพัฒนาไกลปานใดเนาะครับนี่ครับ ประมาณจักโลเนาะ ไปวัดไพรพัฒนาไหมครับ
คนสุรินทร์ หนูก็มาตั้งเวที
ครับ ครับ
ลองเสิร์ชไป ลองเสิร์ชเข้าไปดู มันก็ไม่ไกลนะคะ
ครับ
อยู่อำเภอภูสิงห์
ครับ ครับ
ไปนิดนึง ไปเส้นทางนี่แหละ
ตั้งซุ้มประตูครับ ยามมื้อคืนเปิดไฟสิงามเหรอครับผม ภูสิงห์เฟสติวัลครับ สถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นก็หลายอยู่นี่พี่น้อง นี่เป็นเวที เวทีกลางครับ อาจสิมีพิธีเปิดอยู่ไวๆ นี่แหละพี่น้องครับ วันนี้เป็นมื้อแรกครับ วันที่ 8 ทีมงานเขากำลังตั้งฮ้านตั้งเวทีทางพุ่นครับ ธรรมชาติ บรรยากาศอันนี้โดม น่าสิเป็นกองอำนวยการเวทีกลางครับ อาจจะมีพิธีเปิดอยู่หม่องนี้นะครับ นี่ครับ ชื่องานครับ สัมผัสธรรมชาติชมของดีตามหากูปีที่ภูสิงห์ ชื่องานครับ บรรยากาศ บรรยากาศตอน อาจสิมีการเปิดงานจักหน่อยนี่แหละครับผม อันนี้เปิดงานจักโมงเนาะครับท่าน
5 โมงเย็น
5 โมงเย็น ไปวัดไผ่พัฒนาไกลบ่ครับ
ก็ตอนนี้ประมาณ 20 กว่าโล
20 กว่าเลย ตรงไปนี่นะ ผมเคยมาตั้งนานแล้วแต่จำไม่ได้ วัดไผ่พัฒนา เกือบชายแดนพุ่นละพี่น้องครับ อยากไปชวนทีมงานไปแต่ว่าบ่มีรถไป วัดไผ่พัฒนา เอาเอสครับ มันมีแก้วเล็กแก้วใหญ่ไหม
มีแก้วขนาดเดียวค่ะ
มีแก้วเดียว
ใช่ค่ะ เอสเย็นบอกคะ
ครับเอาเอสเย็น
ได้
เอาหวานปกตินะ
หวานหวานปกติได้ค่ะ
บรรยากาศในบริเวณงานครับ เดี๋ยวกลับมาเอานะถ่ายคลิปเพิ่ม ร้านน้ำผึ้งน้ำมิ้นมีหมดพี่น้อง เป็นนิทรรศการจัดสินค้า สินค้าโอท็อปสินค้าพื้นบ้านนะครับ น้ำผึ้งแพ ครับมีหลายร้านครับร้านผลิตภัณฑ์ของ คนในท้องถิ่นเป็น ผ้าห่มผ้าหอยเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรครับผ้าไหม อย่างสวยงามพี่น้อง อันนี้เป็นของส่วนคนในท้องถิ่นของ อำเภอเพิ่นจัดครับ แล้วก็มันมีร้านค้าร้านขายต่างหากครับ เป็นของ เป็นผักตามธรรมชาติโอ้เหยียบหลอดไฟไป ลงยางเหยียบแตกเลย <laughs> โอ้ยเสื้อนี่งามๆผู้ขายอยากได้อยู่สิมาเบิ่งเอา เนี่ยเสื้อสวยๆ ร้านเสื้อแบบนี้เสื้อแบบนี้ใส่สบายเด้พี่น้องใส่งามพร้อม สัมผัสธรรมชาติตามหากูปีของดีเมืองภูสิงห์ ครับภูสิงห์เฟสติวัลครับพี่น้อง สุดยอดครับในงานนี้เนี่ยผมมักเสื้อผ้าแบบนี้นะ แต่ส่วนมากเป็นของผู้สุภาพสตรีบ่ของ ชายคือบ่ค่อยเห็นว่ะ งามนี่ครับ มีหลายร้านพี่น้อง เป็นกระบุงกระต่า ของใช้ของสอย เป็นของ เป็นพวงกุญแจก็มีครับ กะต่าน้อย อย่างสวยงาม
บอกกับโฆษณานี่ ถ่ายไลฟ์สดให้แล้วก็โฆษณา ผ้าถุงสวยๆ จ้า
ถ่ายคลิปครับ
ถ่ายคลิปเนี่ย ดูสิ
ช่องของอันหมอลำสาวน้อยนี่แหละครับ
เออ
ทีมงานสาวน้อยครับ
บอกก็โชว์ผ้าถุงหน่อยสิ
มีแต่ของอันผู้หญิงเนาะ บ่มีของผู้ชายเนาะ
โอ้ มีค่ะ มีมีค่ะ
เอาติ
ของผู้ชาย
โอ้ ผ้าสรง อันนี้ผ้าไหมแท้ ของดีเมืองภูสิงห์พี่น้อง
นะคะ ของผู้ชาย ผ้าไหม พื้นบ้านค่ะ
แบบนี้จักบาทครับราคา
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ผืนละ 2,500 อย่างงามเลยครับ เอาไปตัด เอา
เป็นเสื้อก็ได้ค่ะ
เป็นเสื้อก็ได้เนาะ
จ้า เป็นเสื้อก็ได้ เป็น
มีของผู้หญิงก็เอาไปฝากเมียได้นะคะ
เมียบ่มีครับ เมียทุกข์
เอาแล้ว ไม่มีเหรอ
เมียทุกข์ เมียบ่มี
มาหาทางภูสิงห์เด้อค่ะเด้อ
โอ้ย นี่
อ๋อ ทางภูสิงห์นี่
ฝากคนแถวนี้ก็ได้
บ่แม่น คันว่าเมียทุกข์นะ มาหาทางภูสิงห์
เมียจังรวยว่าติ
แม่น
ค่าโตประมาณหมดโชดไลฟ์สด
แล้วเว้าหยัง
มือการแล้วมือไป
คือว่ามีหมื่นมีหยังแล้วย่างไปทางขี้ตมหลายแต่คือหมื่น
แต่ไม่ใช่กัมพูชานะ เขมรศรีสะเกษ
เขมรศรีสะเกษ ขอบคุณครับแม่บ้านครับ
เพื่อนบ้านอยู่
สุดยอดครับ
โอ้ พี่เวียง โอ้ มักอันนี้เพ่
ขอบคุณครับ
จ้า
อย่างสวย อย่างสวย ของตำบลนั้นตำบลนี้ ตำบลละลมนี่แหละครับพี่น้อง ที่พื้นที่ของอัน ที่หลวงปู่สวงเพิ่นไปอยู่นอนอยู่กระท่อม ก่อนเพิ่นสิละสังขารครับ โอ้ย อยากไปแท้เนาะ ได้รถใส่ไปเนาะ วัดไผ่พัฒนา เสื้อนี่ก็เป็นตาฮักแต่น้อยๆ ไหม เอ้า คืองามแต่เสื้อตัวนี้ ผู้ใดคือสิน้อยใส่ได้ปานนี้ ตัวน้อยๆ นี่ สวยมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวบ่าย 2 บ่าย 3 หนูก็ไปแปลงร่างแล้วนายจะมาแล้ว
สวย งามงาม เสื้อตัวนี้งาม ครับ พิธีเปิด 5 โมงเย็นมาสั่นว่า งานภูสิงห์เฟสติวัลครับ บ้านลมขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ